ดื่มกาแฟกันที่อเมซอนนะคะ วันนี้เราเห็นพระอาทิตย์ที่สวยงามมากเลย เห็นหรือเปล่าเนี่ย อยู่บนแสงสว่างนะคะ ไม่รู้ว่าแจ้งหรือเปล่า มันมองไม่เห็นพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ทรงกลดสวยมาก อันนี้รถไม่ได้ล็อกนะคะ จอดเอาไว้อยู่แล้วเดินมาจะถ่ายวิดีโอพระอาทิตย์สวยมาก เนี่ย ต้องอยู่ไม่ไกลรถเพราะว่าเราไม่ได้ล็อกรถ มันมองไม่เห็นอยู่ในที่แจ้งนะ สวยมากเลยวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายน เป็นวันอาทิตย์ที่ 12 กันยายน 2564 นะคะ ถ่ายไว้ดู ไม่รู้เห็นหรือเปล่า สั้นๆนะคะ ยู ดูสิสวยไหม วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ แดดเพิ่ง มาก็เลยเป็นพระสวยมาก นี่ บันทึก โอเค บ๊ายบายแค่นี้นะคะ